ในหัวข้อที่ 17 พิมพ์งบกำไรขาดทุน งบฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสดค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มพิมพ์งบกำไรขาดทุนก่อนนะคะ ไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ เมนูรายการทางบัญชี เลือกงบกำไรขาดทุนค่ะ กำหนดขอบเขตรายงาน เลือกดูงบประจำเดือนของเดือนตุลาคม เลือกไฟล์ PDF ค่ะ กดร้องขอรายงาน ก็จะได้รายงานงบกำไรขาดทุน ระหว่างงวด 1 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ค่ะ สามารถดาวน์โหลดหรือพิมพ์เก็บไว้ได้เลยค่ะ ถัดไปเป็นการพิมพ์งบฐานะการเงินนะคะ โดยจะกลับมาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ ไปที่เมนูรายงานทางบัญชี เลือกงบฐานะการเงินค่ะ กำหนดขอบเขตรายงาน เลือกงบปี 2025 ประจำเดือนตุลาคมค่ะ เลือกไฟล์ PDF กดร้องขอรายงาน ก็จะได้รายงานงบฐานะการเงินณวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ค่ะ สามารถดาวน์โหลดหรือพิมพ์เก็บไว้ได้เลยค่ะ ถัดไปเป็นการพิมพ์งบกระแสเงินสดนะคะ จะกลับมาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ ไปที่เมนูรายการทางบัญชี เลือกงบกระแสเงินสดทางอ้อมค่ะ กดเลือกวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2025 ค่ะ เลือกไฟล์ PDF แล้วกดร้องขอรายงานค่ะ ก็จะได้รายงานงบกระแสเงินสดทางอ้อมงวด 1 เดือนค่ะ สิ้นสุดวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ค่ะ สามารถพิมพ์หรือดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยค่ะ